เอา กาดำ <laughs> ดูทั้งสองตัวกลัวกาดำค่ะ อืม นั้นก็กลัว ตัวนี้ก็กลัวดูกาดำยืนเฝ้าอยู่ค่ะ โอ้ โอ้นะคะ โอ้หางสวยเลยตัวนั้นนะคะ อืม อืม เอาเอาไปไหนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เร็วมาเร็ว อืมสวยจังเลยตัวนี้ เอ้ากาดำมากวนเขาค่ะ มาเร็วมาเร็ว นู่นนะคะอีกตัวอยู่ข้างหลังอะ ตัวนี้มาใกล้คุณยายแล้วอ่ะ อืม <laughs> ตัวนั้น อือหือเสียงเครื่องนะคะ เครื่องตัดหญ้าแล้วก็ ก่อสร้าง เขาคงหิวแหละก็เลยมาค่ะ ไม่งั้นเขาก็ไม่มา อุ้ยกาดำ นะกาดำอยู่ข้างหลัง <laughs> มีอีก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  มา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  มาเร็วมาเร็ว นู่นอีกค่ะนู่น เอาไปแล้วอุ้ยกาดำตัวนี้ร้ายจริงๆเลย อุ้ยทำยังไงไล่เขาไปได้ ไล่กาดำไปได้เลย แล้วก็สงสารนะอยากให้เขากินค่ะ เนี่ย เนี่ยก็อยู่กันสองตัวสามตัวนู่นอีกตัวหนึ่งค่ะ นู่นอ่ะ โอ้โหเสียงดังก็ต้องทนค่ะเพราะว่า กระรอกเขาก็ลงมาอยู่ เขาหิวเขาหิวเขาหิว หนึ่ง สองสามค่ะ อ่ะ อ่ะ เห็นตัวที่สามจิ๊ดตึก เนี่ย อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ย แล้วอีกตัวนู้นอ่ะ ตัวนู้นน่ะ อุ้ยตัวนี้อยู่ใกล้คุณยายมาก เนี่ย แล้วก็ตัวนั้นด้วยค่ะนะนะมาใกล้มากเลย โอ้สงสัยจะหิวเหลือเกินเนาะ ดูดิคะ อย่าไล่กันอย่าไล่กันกินด้วยกัน กินด้วยกัน ไล่กันทำไม ไปแล้วไปแล้ว รู้แล้วค่ะเขาหนีกาดำค่ะ กาดำสองตัว มาอยู่บริเวณนี้ นั่นลงมาอีกแล้วนั่น นั่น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 กาดำแกล้งเขา โอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว อืมเห็นไหมคะกาดำนะนะนะ อืม หลบไปเลยค่ะ อ้าวตัวหางแดงกำลังมาอีก อู้ตัวหางแดงกำลังมาอีก โอ้ มาสี่ตัวเลยค่ะทีนี้ โอ้นะคะตัวหนึ่งเอาไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว นู่นค่ะอยู่ต้นไม้อีกนู่นนะ นู่นนะคะ กำลังลงมาค่ะ โอ้ยก็เสียงดังก็เสียงดัง เอาไป <laughs> วิ่งกลับก็มี <laughs> มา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 เร็ว มาเร็ว ตัวขาวยังไม่อิ่มค่ะ ตัวท้องขาวยังไม่อิ่ม อืมยังสู้ต่อ โอ้มาทางนี้โอ้เร็ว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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว โอ้ดูค่ะดูค่ะทางนี้ทางนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวคุณยายจะ ย่อภาพ เล็กมองไม่เห็นค่ะ โอ้อีกตัวหนึ่งอ่ะที่ต้นไม้นะคะ เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เนี่ยโอ้อยู่ใกล้มากเลยค่ะตัวนี้ แต่พวกนั้นนะโดนนกไล่กลับขึ้นต้นไม้หมดเลย สี่ห้าตัว อืมตัวนี้ หิวค่ะเขาหิวเขาหิว ถ้าคุณยายจะไล่นกยังไงเนี่ย รำคาญนก นู่นค่ะอีกตัว กำลังมากำลังมาค่ะ กำลังมา นู่นน่ะกำลังมาค่ะ เร็วมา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 เร็ว แต่ถ้าตัวนี้กลัวเขาไม่ได้กินค่ะนั่น นกมากินก่อนเห็นไหม อืมแล้วกระโดดขึ้นกระโดดลง แต่ตัวอื่นเขากล้าเดินมาเลยนะ มามามาตัวลูกมาแล้วค่ะตัวลูกมาแล้วมาแล้ว ตัวลูกเขา อืม มาเร็ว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  ไอ้ไม้ไม่ได้กินนะ เร็ว เอ้ากลับไปแล้วค่ะ กลัวกลัว โอ้ ทีนี้อีกตัวเล็กมาข้างๆคุณยาย เขาก็กลัวเหมือนกันค่ะ โอ้โหวิ่งไปโน่นแหละ ตัวเล็ก ไปนะคะนนเห็นแต่หาง <laughs> โน่น ดูตัวเล็กค่ะ ลูกเขาลูกเขาเดี๋ยวจะมาอีกไหมนะนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นตัวลูกตัวลูกตัวลูก ตัวนี้มาไล่นู่นนะค่ะนู่นนะนู่นนะเป็นแถวมาเลยค่ะนู่น นู่น นั่น ต่อแถวกันมาเลยค่ะ อู้สามตัว นู่นอีกตัวหนึ่งค่ะนู่นนู่นนู่น โอ้หลบกล้องเลยตัวนี้นี่หลบกล้องตลอดเลยค่ะเนี่ย ดูหางจะไม่เหมือนตัวอื่น ทีนี้กระแตก็มาร่วมกับเขาค่ะกระแตมาร่วมด้วยเอ้าไปแล้วจะกระแตไวมากค่ะ นี่จะกระแตค่ะ โอ้ โอ้โหกระรอกสู้กระแตได้ โอ้ นี่นี่กระแตกระแต <laughs> โอ้ กระแตไล่ไล่นกออกไปแล้วค่ะ เอาตัวนี้ก็กลัวเอาไปแล้วให้ดูตรงนี้ค่ะนี่รวมกันนี่ เนี่ยค่ะ เนี่ย นู่นนะคะ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้า อู้ อืมไล่ กระรอกกับกระรอกไล่กัน อ่าทางโน้นนี่จะเป็นกระรอกกับเออ โอ้ โน่นนะคะโน่นโน่นโน่น อัน กระรอกกับเออกระแตไล่กันนะคะนะกระแตไล่เขาเนี่ยนะ แต่เจ๋งนะเนี่ยนั่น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  โอ้ย กระแตเจ๋งนะเนี่ย อืม อืม <laughs> นู่นไล่ กระแตกระแตทำไอ้ไล่กระรอก นั่นนะคะนั่น นั่น นั่นนั่น ไล่แม้กระทั่งนก โอ้กระแตตัวนี้เก่งค่ะ นี่ เนี่ย คือลูกกระรอกค่ะตัวเล็กลูก ตัวลูกค่ะ อืมกระแตกระแตระวัง โอ้เสียงดังเสียงดังโน่นนะกระแตกำลังจ้องกระรอกตัวนั้นอยู่ค่ะ แต่กระรอกตัวน้อยได้อาหารไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ อยากให้ตัวเล็กๆได้กิน นกไม่อยากให้กินหรอก นกเขาดื้อ อุ้ยกระแตตัวนี้ไล่เพื่อน นี่ โอเคค่ะภาพมาชมดอกไม้ <laughs> ดอกกระเจียวตอนถ่ายคลิป เก็บภาพกระรอกกระแต ภาพนกภาพปลาค่ะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะ บานสะพรั่งแล้วทีนี้ อือหือ สวยมากเลยค่ะ อืม อือหือ ว้าว <laughs> งามจริงๆค่ะ นั่งแล้วเมื่อยขา กระเป๋าค่ะกระเป๋ากระเป๋าดัง โอ้ยสีสดใสมากเลยค่ะ อืม ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม มาชมภาพบรรยากาศดอกไม้ค่ะ สีขาวจะออกไม่เยอะค่ะ สีชมพูจะออกดอกเยอะกว่า ไปคนละโซนนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่วันนั้น วันนั้นจะอีกโซนหนึ่งโอ้โหสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ <laughs> โอเคหลายรอบแล้ว แต่มาเจอดอกไม้สวย ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เวียนหัวแน่เลยคุณยายสายกล้อง บายบายค่ะ บายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันในคลิปหน้า โอ้ยกระรอกกระแตก็ยังวิ่งอยู่โน่นถนนนู่นค่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ นู่น โอ้ย สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปจริงๆแล้วค่ะทีนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บายค่ะ คอแห้ง